เธอเป็นแค่แม่เลี้ยงเดี่ยวธรรมดา ที่หลับเพราะความเหนื่อยล้าในรถไฟขบวนสุดท้าย แต่การตื่นขึ้นมาในวินาทีนั้น กลับเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เพราะไหล่ที่เธอพิง ไม่ใช่ของคนแปลกหน้า แต่คือ CEO มหาเศรษฐี ผู้ชายที่ทั้งประเทศรู้จัก และผู้ชายที่ซ่อนความลับอันตรายไว้มากกว่าที่ใครคาดคิด ทำไมเขาถึงจำชื่อเธอได้ ทำไมกาดติดอาวุธถึงปรากฏตัว และทำไมรถไฟทั้งขบวน ถึงกลายเป็นกับดักแห่งความตาย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความบังเอิญ ไม่ใช่แค่ความรัก แต่คือความจริง ที่อาจพรากชีวิตเธอและลูกไปในพริบตา ถ้าคุณคิดว่านี่คือเรื่องบังเอิญธรรมดา คุณอาจอยากดูให้จบ ก่อนที่ความจริงสุดท้าย จะทำให้คุณหายใจไม่ออก รถไฟฟ้าวิ่งฝ่าความมืดของกรุงเทพยามดึก เสียงล้อเหล็กเสียดสีกับรางดังสม่ำเสมอ แสงไฟสีขาวสะท้อนกระจกหน้าต่างเป็นเส้นยาว เธออุ้มกระเป๋าใบเก่าไว้แนบอก ดวงตาหนักอึ้งจากการทำงานทั้งวัน กลิ่นนมเด็กยังติดปลายเสื้อ หัวใจเต้นช้าลงตามจังหวะรถไฟ ศีรษะเอนอย่างไม่รู้ตัว ไหล่แข็งแรงของใครบางคนรองรับน้ำหนักนั้นไว้ อุณหภูมิร่างกายแปลกหน้าอุ่นกว่าที่คิด เธอสะดุ้งตื่นทันที เสียงลมหายใจของเขาอยู่ใกล้เกินไป มือของเธอเกาะขอบเบาะแน่น คำขอโทษติดอยู่ที่ริมฝีปาก แต่สายตาของเขากลับนิ่งสงบ สูทสีเข้มตัดกับผิวขาวสะอาด นาฬิกาเรือนหรูสะท้อนแสงไฟวูบหนึ่ง ผู้โดยสารรอบข้างเริ่มหันมามอง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น ชื่อของเขาถูกเอ่ยซ้ำหลายครั้ง ชื่อเดียวกับข่าวเศรษฐีพันล้านบนหน้าจอมือถือ เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ สายตาเขาจ้องมาที่เธอโดยไม่หลบ รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้น ประตูรถไฟเปิดออก ลมเย็นพัดเข้ามาปะทะใบหน้า กาดในชุดดำก้าวเข้ามาในขบวน ทุกคนเงียบงัน เขาลุกขึ้นยืนช้าๆ มือใหญ่ยื่นมาทางเธอ เสียงของเขาต่ำและชัด บอกว่าเขาจำเธอได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ภาพบางอย่างผุดขึ้นในความทรงจำ คืนหนึ่งในอดีตที่เธอพยายามลืม รถไฟยังคงเคลื่อนต่อไป แต่โลกทั้งใบของเธอเหมือนหยุดนิ่งสายตาของกาดทุกคนจับจ้องมาที่เธอ มือที่ยื่นมานั้นยังค้างอยู่กลางอากาศ หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เสียงรถไฟดังเหมือนใกล้กว่าทุกครั้ง เขาเอียงหน้าเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมจางๆผสมกลิ่นเหล็กและฝุ่น เขาเรียกชื่อจริงของเธอ ชื่อที่ไม่มีใครบนขบวนนี้ควรรู้ ปลายนิ้วของเธอสั่นไม่หยุด ภาพอดีตคืนนั้นชัดขึ้น ฝนตกหนัก ถนนมืด รถหรูคันหนึ่งจอดข้างทาง ชายคนหนึ่งยื่นมือช่วยเธอและลูกน้อย คืนเดียวที่เปลี่ยนชีวิต เสียงเขากระซิบใกล้หู บอกว่าเด็กคนนั้นคือเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของเขา ลมหายใจเธอขาดห่วง ขาทั้งสองอ่อนแรง ผู้โดยสารเริ่มพึมพำด้วยความสงสัย เขาหันไปสังกาศด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด ขบวนรถทั้งขบวนหยุดกระทันหัน เสียงโลหะเสียดสีกรีดอากาศ ไฟกระพริบหนึ่งครั้ง เขาจ้องตาเธออีกครั้ง บอกว่าเขาตามหาเธอมาหลายปี มือเขาวางลงบนกระเป๋าใบเก่าของเธอ สัมผัสนั้นหนักแน่นและคุ้นเคย เสียงประกาศสถานีดังขึ้น แต่ไม่มีใครขยับ เพราะคำตอบไปจากปากเขากำลังจะเปิดเผยความจริง ที่ไม่มีใครในรถไฟขบวนนี้พร้อมรับฟังเสียงของเขาต่ำลงจนแทบเป็นกระซิบ บอกว่าคืนนั้นไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นการไล่ล่าที่ล้มเหลว หัวใจเธอเต้นรัวอย่างควบคุมไม่ได้ มือของเธอกำสายกระเป๋าแน่น เหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลัง เขาบอกว่ามีคนต้องการกำจัดทายาทของเขา ตั้งแต่เด็กคนนั้นยังไม่ลืมตาดูโลก แววตาเขาแข็งกร้าวขึ้น ไม่ใช่สายตาของมหาเศรษฐี แต่เป็นสายตาของพ่อ กาดขยับตัวล้อมรอบเธออย่างเงียบงัน ผู้โดยสารถอยหลังด้วยความหวาดหวั่น ไฟในขบวนสว่างจ้าเกินไป จนเธอแสบตา เสียงลมหายใจของลูกดังขึ้นจากโทรศัพท์ในกระเป๋า เหมือนเตือนให้เธอมีสติ เขามองไปที่เสียงนั้น ริมฝีปากสั่นเพียงเสี้ยววินาที เขาถามว่าลูกอยู่ที่ไหน คำถามนั้นทำให้ขาเธอเย็นเฉียบ ภาพข่าวการลักพาตัวแล่นผ่านหัว เขาบอกว่าศัตรูเริ่มขยับอีกครั้ง และคืนนี้ไม่ปลอดภัย มือเขาจับข้อมือเธอแน่น ไม่ใช่เพื่อบังคับ แต่เพื่อปกป้อง รถไฟเริ่มเคลื่อนอีกครั้งอย่างช้าๆ เสียงเหล็กครูดรางดังยาว เขาพาเธอเดินผ่านผู้คนที่แตกตื่น ประตูขบวนถัดไปเปิดออก ภายในมืดและว่างเปล่า เขาพูดประโยคเดียว บอกว่าความลับนี้ จะเปลี่ยนชีวิตของเธอและลูกไปตลอดการประตูปิดลงเบาๆด้านหลังพวกเขา ความเงียบอึดอัดกดทับอากาศ ไฟสีขาวเหนือศีรษะกระพริบถี่ เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู เขาปลดหูฟังสื่อสารออก วางมันลงอย่างระมัดระวัง บอกว่าที่นี่ไม่มีใครดักฟังได้ รถไฟสั่นไหวรุนแรงกว่าปกติ เหมือนกำลังเร่งหนีบางสิ่ง เขามองนาฬิกาอีกครั้ง คิ้วขมวดแน่น บอกว่าเหลือเวลาไม่มาก เธอถามว่าทำไมต้องเป็นเธอ เสียงของเธอแหบแห้ง เขาตอบว่าเพราะเธอหายไป และเขาเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้น คำสารภาพนั้นเหมือนมีดกรีดกลางอก เขาบอกว่ามีใครบางคนเปลี่ยนรายงาน ทำให้เขาเชื่อว่าเธอและเด็กไม่รอด สายตาเขาหลบลงครั้งแรก มือที่เคยมั่นคงสั่นเล็กน้อย เสียงโลหะดังโครมจากด้านหน้า รถไฟชะลออย่างผิดปกติ กาดคนหนึ่งปรากฏตัวที่ประตู หน้าซีดเผือด กระซิบว่ามีคนแฝงตัวขึ้นมา พร้อมอาวุธ เขาหันมาหาเธอทันที ดึงเธอเข้ามาใกล้ แผ่นหลังเธอชะนอกเขา สัมผัสนั้นแข็งแรงและปกป้อง เขาบอกให้เธอจำหน้าเขาไว้ เผื่อคืนนี้ต้องแยกจากกัน คำพูดนั้นทำให้ลมหายใจเธอสะดุด เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เงาดำเคลื่อนไหวหลังประตู ไฟดับลงทั้งขบวน ความมืดกลืนทุกอย่าง และเสียงปืนที่ยังไม่ดัง กำลังกดดันอากาศจนแทบหายใจไม่ออก ความมืดแน่นทึบจนมองไม่เห็นปลายนิ้ว เสียงหายใจของทุกคนดังชัดผิดปกติ เธอได้ยินเสียงโลหะถูกง้าง หัวใจแทบหยุดเต้น มือของเขากดไหล่เธอให้ก้มต่ำ ร่างเขาบังด้านหน้าไว้ทั้งหมด กลิ่นควันอาวุธลอยมาแตะจมูก เสียงรองเท้าบูทกระทบพื้นใกล้เข้ามา หนึ่งเก้า สองเก้า เสียงกระซิบสั่งการลอดความมืด กาดของเขาขยับอย่างเงียบเชียบ เสียงต่อสู้ปะทะกันในระยะประชิด ลมหายใจแรง เสียงกระแทก ร่างใครบางคนล้มลงใกล้เท้าเธอ เธอกัดฟันกลั้นเสียงกรีดร้อง ไฟฉุกเฉินสีแดงสว่างวาบ ภาพตรงหน้าเผยให้เห็นชายแปลกหน้าถือปืน ดวงตาเขาไร้ความรู้สึก ปืนเล็งมาทางเธอโดยตรง เขาขยับตัวทันที แขนยาวผลักเธอหลบ เสียงปืนดังสนั่นสะเทือนขบวน กระจกแตกกระจาย เศษแก้วบาดแก้มเธอจนร้อนวูบ เลือดไหลอุ่นลงคาง เขาคำรามสั่งการให้ปิดทาง ร่างเขาโอบเธอแน่น หัวใจเขาเต้นแรงติดกับแผ่นหลังเธอ ชายถือปืนถอยหลัง เสียงไซเรนดังจากปลายขบวน เขาหันมากระซิบข้างหูเธอ บอกว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะคนที่สั่งการ ยังนั่งดูอยู่จากที่ไกลกว่านี้ไฟฉุกเฉินค่อยๆสว่างขึ้นทั่วทั้งขบวน เสียงไซเรนภายนอกดังใกล้เข้ามา รถไฟหยุดนิ่งสนิทกลางอุโมงค์ เจ้าหน้าที่บุกเข้าควบคุมสถานการณ์ ชายแปลกหน้าถูกกดลงกับพื้น เสียงโลหะของกุญแจมือดังสะท้อน เธอทรุดตัวนั่งกับพื้นอย่างหมดแรง มือยังสั่นไม่หยุด เขาคุกเข่าลงตรงหน้าเธอ สายตาไม่ใช่ของ CEO แต่เป็นของพ่อที่หวาดกลัวจะสูญเสีย เขาใช้ผ้าเช็ดเลือดบนแก้มเธออย่างแผ่วเบา ขอโทษด้วยเสียงสั่น บอกว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ใครแตะต้องเธอและลูกอีก เสียงผู้คนเริ่มกลับมาดัง โลกที่หยุดนิ่งค่อยๆเคลื่อนไหวอีกครั้ง เธอมองเขานิ่งนาน ความเจ็บปวด ความกลัว และความจริงทั้งหมดทับซ้อนกัน เธอไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าชีวิตจะปลอดภัยหรือไม่ แต่ในวินาทีนั้น ท่ามกลางอุโมงค์มืด เธอรู้เพียงอย่างเดียว การหลับบนไหล่ชายแปลกหน้าในคืนนั้น ได้ปลุกอดีต เปิดความลับ และเปลี่ยนชะตาชีวิตของแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่ง ไปตลอดกาล